อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะอัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะดะอัมมาบะดยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่ช่วงเฉลย Meem 3 คำถาม EP ที่ 21 ซึ่งเป็น EP สุดท้ายของ ซีรีส์ 40 หะดีษพื้นฐานสำหรับเยาวชน 40 หะดีษอิหม่ามนะวะวีนะครับคำถามที่ 1 ครับอะไรคือจุดประสงค์ของหะดีษที่ 41 กอไก่ ปฏิบัติตามนบีพอแล้ว ขอไข่อย่าเอาอารมณ์ หรือสติปัญญา นำหน้าซุนนะห์ท่านนบี คอควายจงให้เกียรติแก่ท่านนบี คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือขอไข่ครับอย่าเอาอารมณ์หรือสติปัญญานำหน้าซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายความว่าต้องเอาอัลกุรอานและซุนนะห์เชิดชูเหนือทุกสรรพสิ่ง คนที่มีอีหม่านคือคนที่เอาอัลกุรอานและซุนนะห์นำหน้าตัวของเขาครับ ข้อที่2ครับท่านอิหม่ามนะวะวีได้รายงานหะดีษที่ 42 ถึงวิธีการขอดุอาต่อพระองค์อย่างไร กอไก่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ทุกวันครับ ไม่ต้องหวังอะไรมากเดี๋ยวอัลลอฮ์ให้เอง ขอไข่ขอดุอาอย่างมีความหวัง และขออภัยโทษให้แก่ตัวเอง ขอควายขอดุอาอย่างมีความหวัง ขออภัยโทษให้แก่ตัวเองและไม่มีชิริก คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือคอควาย นะครับขอดุอา มีความหวัง ขออภัยโทษให้กับตัวเองและไม่มีชิริกต่อพระองค์ด้วย ข้อที่3ครับสิ่งใดต่อไปนี้ที่พระองค์อัลลอฮ์ จะไม่ทรงให้อภัยโทษเป็นอันขาดซึ่งเป็นหะดีษสุดท้ายที่ท่านอิหม่ามนะวะวีได้เอามาวางไว้นะครับ ข้อใดครับกอไก่มะซียะห์ ขอไข่บิดา คอควายชิริก คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือคอควายชิริกมะซียะห์ก็คือบาปด่าน3การฝ่าฝืนทั่วไปอัลลอฮ์อาจจะให้อภัยก็ได้ บิดา อุตริกรรมในศาสนาตราบใดก็ตามที่เขาไม่ได้ถึงขั้นชิริก อัลลอฮ์อาจจะให้อภัยกับเขาก็ได้ แต่สุดท้ายคือชิริกอย่างเดียวเลยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงไม่ให้อภัยและนั่นเองครับนี่คือจุดประสงค์ของความเป็นมุสลิมเกิดมาอยู่บนเตาฮีดตายก็ต้องอยู่บนเตาฮีดต้องปราศจากชิริกต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือจุดประสงค์ที่อัลลอฮ์ทรงสร้างเราและพวกท่านมานั่นเองนะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวไว้ โอกาสต่อไปเรามาเจอกับซีรีส์ใหม่วันนี้ผมขออนุญาตขอต่ำหนังสือ หนังสืออัรบะอีนนะวีของท่านอิหม่ามอันนะวะวีนั่นเองเดี๋ยวเจอกันลุ้นกันนะครับว่าซีรีส์ต่อไปคืออะไร นะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนพี่น้องทุกท่านที่ร่วมรับฟังศึกษาหาความรู้และเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในหลักการศาสนาบนความเข้าใจตามอัลกุรอานและซุนนะห์บนความเข้าใจของชาวซะลัฟนั่นเอง เดี๋ยวเจอกันนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์